อย่างนี้ครับโดดใส่โดดงัดมาแตกครับ ผมบาดังเข้าอย่างนี้แทงหนึ่งทีโอ้โห cooldown เสร็จแล้วดึงกลับมาแทง มีใครอยู่ครับไม่มีใครอยู่เข้าเลยครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผมในคลิปนี้ผมมาเล่นจูล่งหรือ Zilong นะครับผมเป็นตัวละครที่รู้จักกันมานานนะตัวนี้เก่ามากเลยนะฮะตัวนี้ ตั้งแต่สมัยเกมเข้ามาแรกๆอ่ะผมก็เล่นตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าหลังๆมาก็ไม่ได้เล่นนะเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ผมไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาช่วย เอช พี ช่วยป่าในการฟาร์มนิดหนึ่ง skill แรกผมอัพมาก่อนนะเอา skill อ่า spell ผมเป็น spell กระตุ้นนะครับผมแล้วก็เอา skill หนึ่งนะครับอัพเป็น skill หนึ่งก็คือ ซี ซี มันจะงัดศัตรูนะครับทำ damage งัดมาข้างหลังจากข้างหน้ามาข้างหลังนะครับผม เนี่ยวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับผม ถ้าศัตรูนะครับผมถ้าศัตรูเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราแล้วอยู่ใกล้ป้อมใช่ไหมเราดึงเขาป้อมเลย หรือถ้าเราจะฆ่าศัตรูจริงๆเราก็แค่ดึงออกมาจากป้อม อ่าดึงออกมาจากดึงออกมาจากป้อมของศัตรูแล้วก็ ทิ่มเลยตีเลย skill สองครับผม skill สองเป็น skill พุ่งนะครับเป็น skill blink ก็ใช้ในการ blink blink เข้าไปแทงง่ายๆครับผม blink เข้าไปแทง มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ ส่วน ulti จะทำให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ เอ่อวิ่งวิ่งเร็วตีเร็วอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วมันมันจะทำให้ ล้างล้างพวกไอ้อะไรนะยกเลิกไอ้สถานะติด slow นะครับจำไว้ว่าติด slow นะ พวกที่เป็น ซี ซี นะครับผมแต่ว่าจะไม่ถึงกับเป็นแบบว่า เอ่อล้าง stun ไม่ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะ stun นี่ stun ได้เหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่ได้ล้าง stun แล้วก็พวกสาบหินพวกอะไรนี้มันไม่ได้ล้างนะครับผมมันล้างแค่แบบว่าโดน slow อะไรที่เกี่ยวข้องกับโดนล็อกขาโดนอะไรเงี้ย โดนล็อกขาเนี่ยออกได้นะครับผม เราเจอบาดังนะบาดังก็เป็นตัวพิวนะครับเป็นตัวที่ต้องทำการดักซุ่มนะครับผม ดักซุ่มแล้วก็ ulti skill โดดอย่างเงี้ยโดดเข้ามา ulti อะไรเงี้ยนะฮะ เป็น burst นะฮะ เวลาเล่นก็ระวังครับอืมตรงนู้นก็นัวเนียครับผม เราพยายามเคลียร์เลนเราให้ได้ก่อนนะครับผมตอนแรก ไอเทมที่ผมจะออกก่อนก็จะเป็นรองเท้าแหละครับรองเท้าตีเร็ว แล้วก็ passive ของจูล่งนะครับผมก็คือการตีนะครับผมตีธรรมดา ตีครบสามครั้งนะครับมันจะขึ้นเนี่ยตรงเป็นเหมือนไฟขึ้นเห็นไหมตรงหอกเรานะครับ แล้วมันจะตีรัวๆแทงรัวๆอย่างเงี้ยคือ ulti มาเลยครับ ล้างดึงแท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 งจะแตกกันนะแตกกันนะ ถ้ามันยืนไฟไปนานๆนี่แตกนะครับผม ulti ใช้ไปแล้วไง
Your whole body is a weak spot.
อาศัตรูมาครับผม ลิเลียลิเลีย ลิเลียมาช่วย ของเราก็ค่อยๆมา
Retreat is never an option.
ตอนนี้เล่นเต่าอยู่ ถ้าเฟสลินเป็นป่าให้มันก็ง่ายครับผม เพราะว่าเฟสลินเนี่ยจะเล่นง่ายตรงที่ว่ามันทำให้แบบ
Tranquil as a pond,
มันยื้อไฟได้ครับผม
raging within.
อ่ะมันเป็นแท้งไง เป็น tank fighter ซึ่งค่อนข้างอึดเลย แล้วก็มี damage ด้วยนะครับ
Be mighty,
ตอนนี้ศัตรูนี่วนๆอยู่แถวล่างละ
be righteous.
ไปกลางแล้วครับผม ผมพยายามสังเกตดูนะ ผมยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดังไปกลางเหรอ
Nothing scares me, not even death.
อย่างนี้เราก็ เคลียร์นี้เสร็จปุ๊บเราก็วิ่งไปเลย cooldown ของ ulti จูล่งก็ไม่ได้นานมากมายนะครับผมพอเล่นได้อยู่ อ่ะบาดังมาแล้วครับผม
It would take an army to stop me.
เมื่อกี้เห็นหมัดมันละอ่ะหมัดมัน กวนกวนมันหน่อยกวนหน่อย ดึงมากวนกวน
Your impudence will not be tolerated.
กวน <laughs> กวนกวนไง
Fade!
เออ
Slain. Ally has been slain.
บาดังมันพยายามเก็บ stack เก็บอะไรไปด้วยครับผม ผมก็ต้องแบบเวลาเราจะเวลาจะเอา skill สองนะครับ skill สองของเราเนี่ยเวลาจะโดดเข้าไปใช่ไหมให้เราเก็บ stack ก่อนอันนี้ผมแนะนำเลยนะแนะนำมากๆเลยนะ
Your whole body is a weak
เนี่ย เนี่ยเราตีธรรมดาครับผมเก็บ stack ให้มันเป็นไฟอ่าให้หอกเราเป็นไฟก่อนมันจะแทงรัวๆซึ่งไอ้ stack ตัวนี้มันอยู่กับเราได้ตลอดเลยนะครับผมถ้าเราเก็บครบนะถ้าเก็บไม่
Nothing scares me, not even death.
ครบมันก็จะหายไปนะ ครับหนึ่งสองหายไปถ้าครบสามปุ๊บนี่อยู่ตลอดเลยครับวิ่งใส่เลยพุ่งใส่ปุ๊บมันจะแทงรัวๆแรงๆเนี่ยก็ประมาณนี้ครับผมวิธีการเล่นก็ไม่ ยากเนาะที่เหลือทำจังหวะอย่างเดียวครับผมเราก็เข้าไปแบบช่วงที่เลือดเขาน้อยๆเงี้ยไปลอย
Your whole body is a weak spot.
<laughs> ลอยครับผมแต่ถ้า damage ถึงนี่ตัวนักยิงตัวอะไรเงี้ยก
It would take an army to stop me.
ินง่ายครับ ผม ตัว mage ตัวอะไรเงี้ยหน้าที่เราคือล้วงล้วงกับหลอยป้อมนะฮะ
Arm yourself and stand by me.
แต่ถ้าของได้เมื่อไหร่นี่ผมบอกเลยว่าน่ากลัวมากไปดูก่อนไอ้ไม่มาว่ะอันที่ที่พยายามหลบๆแล้วปล่อยให้ creep เข้าเนี่ยคือมันจะเข้ามาตีป้อมไงไม่ได้วิ่งเข้าไปงัดเข้าไปพุ่งแทงพุ่งแทงพุ่งแทงโดดหนีงัดกลับมาอ่าตอนนี้ผมได้ดาบเจ็ดสมุทรแล้วครับผมเป็นมือเราจะสีแดงครับผมแล้วก็แทงแรงขึ้นดูนะนี่แทงโคตรแรงเลยปุ๊บเข้าไปครึ่งหลอดแล้วอือหืออือหือ ulti ulti แทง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 ซับซับซับอุ้ยอุ้ยพุ่งพุ่งไม่ทันช่างมันเถอะไม่เป็นไรครับผมไม่ทันไม่เป็นไร
Weapons are meant to protect, nothing else.
เดี๋ยวถ้าทันเมื่อไหร่ก็เสร็จ โกอะบอกเลยแล้วก็ skill นะครับผม skill สอง skill พุ่งเนี่ยถ้าเราพุ่งไปแล้วหรือว่าเราเราฆ่าศัตรูได้ไม่ว่าจะเป็นใช้ด้วย skill หรือไม่ใช้ skill
I am one with my spear.
มันจะ reset cooldown ทันทีนะครับผมมันเลยเป็นตัวหนึ่งที่ออกจะเป็นมะเร็งนิดนึงนะครับออกเป็นมะเร็งนิดนึงคือมันจะพุ่งแทงพุ่งแทงเรื่อยๆเหมือนมาติสนะแบบว่า ulti เรื่อยๆอะ ulti สับสับสับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งมันไม่ใช่
Retreat is never an option.
ulti ไงแต่มันเป็นเป็น skill สองไงเออพุ่งแทงพุ่งแทงไปเรื่อยๆอะ แทงปุ๊บเนี่ยแทงได้อีกนะนี่งัดมาแทงงัดมาแทงถอยหนีหนีหนี ulti หนีเลยครับ ulti กดเข้ากดหนีได้หมดนะครับผม
A bright future awaits us.
ศัตรูกำลังวิ่งหนีเลือดน้อยๆนี่เรากด ulti วิ่งใส่เลยก็ได้ ถ้าไม่โดนสวนโดนดักนะจะดีมาก โอเคเดี๋ยวผมจัดการบาดังก่อน บาดังเริ่มเข้าถึงป้อมแล้ว ตอนนี้บาดังน่าจะเห็นเราแล้วใน map
Your whole body is a weak spot.
เอ้าติดคือ <laughs> อายอายเลย มาครับผม เคลียร์ปุ๊บอ่า ตอนนี้บาดังก็ไปนู่นไปกลางไปอะไรไปละ เราเราจะตามไปนี่เสียเวลาครับผมเราดันป้อมเลยดีกว่านะครับผมถือว่าทำ ทำสเกลให้เพื่อนมันได้สูงขึ้นทำให้แบบ เงินมันขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะเออตอนนี้เราเสียเปรียบนะเนี่ยเพื่อนเราตายสอง นะครับเนี่ย ไม่ได้เล่นไม่ได้อย่างนี้เล่นไม่ได้ครับ เนี่ย เราก็ตีป้อมขึ้นมาเลย ดัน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 นะครับผม ต่อไปเราต้องออกเอ่อไอเทมที่เป็นดาบนะครับผมก็คือเสียงแห่งสายลมนะฮะไอตัวนี้จะเป็นไอเทม core เลยนะครับผมจำเป็นมากๆวิ่งเร็วสี่สิบนะครับวิ่งมีไอ้ไม่ใช่โจมตีเร็วสี่สิบวิ่งเร็วยี่สิบแล้วก็มีห้อยคีอีกสิบนะครับผมมาแล้วมาแล้ว มันตีหนีไปแล้วครับผม เนี่ยฟาร์มไปเลย เนี่ยเริ่มฟาร์มเร็วแล้วครับ เนี่ยมันเล่นง่ายอย่างเงี้ยมันเล่นง่ายอย่างเงี้ย เล่นง่ายครับผมเล่นง่ายเล่นง่ายแต่ถ้าเกมถ้ารูปเกมออกจะเล่นยากหรือเพื่อนแจกเยอะเกินไปศัตรูเกิดนี่ก็คือลำบากสุดๆนะครับลำบากมากต้องบอกเลยว่าจูล่งเป็นตัวที่บางชิบหายนะครับผมบางมากนะฮะ บางสุดๆ
It would take an army to stop me.
โดนโดนตัว burst เนี่ยคือโป้งเดียวก็แตกนะฮะ โดนโป้งเดียวก็แตกอย่างยูโดล่าอย่างเงี้ยโดดมาล็อกปุ๊บนี่เรียบร้อยตายเลย <laughs> ไม่มีสิทธิ์ได้อาปากเลยครับผมบางจัดๆอย่างเงี้ยครับโดดใส่โดดงัดมาแตกครับผมแหมบอกแล้ว มันเห็นอยู่ไงมันยังเห็นในพุ่มอยู่ไง โดนเปิด vision อยู่ไง ไอ้ผมเห็นนั่นน่ะนั่นน่ะ นี่ครับผมกดนี่ดึงมา spell ทิ้งยิงแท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 ง อุ้ยนิดเดียว โอ้โหแล้วโดน spell ป่าด้วยโดน slow ครับผม spell ป่าถ้ามันกดใส่คนจะ slow นะฮะ ก็จะวิ่งตามไม่ทันนะฮะยกเว้นผมจะมี ulti เมื่อกี้คือเข้าทันแน่นอนแต่ว่าก็คงจะตายอ่ะเพราะว่าอยู่ในป้อมแล้ว แล้วเพื่อนก็มาซ้อนแล้วด้วย ไม่ work ไม่ work อ่าครับผมบาดังมาเข้าอย่างนี้แทงหนึ่งทีโอ้โห cooldown เสร็จแล้วดึงกลับมาแทงแทงยับแทงยับมาบาดังบาดังไงต่อบาดังไงต่อ flicker หนี flicker หนีอ้าวเฮ้ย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 อลู
Double been destroyed.
อลูเข้ามาซ้อนพอดีนะครับผมได้กินไป กลมๆเลยนี่ครับ โอเค น่าเสียดายมากเลยเมื่อกี้ ตอนนี้เราฟาร์มไปก่อนนะผมฟาร์มไปก่อนเราต้องการเงินนะต้องการเงินต้องการของมากๆเลยนะครับผม ฟาร์มปุ๊บแล้วก็โยกไปกลางโยกไปกลางก็กลับมานี่อยู่อยู่อย่างนี้แหละครับผม step จูล่งก็จะประมาณนี้วิ่งใน map บ่อยๆ ถ้าได้ของมาในระดับหนึ่งมี damage ระดับหนึ่งแล้วก็เริ่ม เริ่มไปหาซุ่มหาอะไรเงี้ย เนี่ยเนี่ยลูกพี่จะมาไหมมาจริงเว้ย อะไร เอานะ <laughs> ไม่มีใครอยู่ครับไม่มีใครอยู่เข้าเลยครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแตกครับผมโคตรดีออกมานิดนึงแล้วก็ไปตีป้อมแตกเลยครับ เห็นไหมมันแรงนะครับผมเวลา creep มันแตกมันแรงนะครับ ใครที่แบบเล่นจูล่งเนี่ยจะรู้นะครับผม damage แรงมาก เพราะแทง stack มันเร็วไง stack เร็วปุ๊บปุ๊บเดียวแตกเนี่ยถึงป้อมในแล้วเนี่ย อ่ะผมก็ออกมาอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเฝ้าป้อมเออมากันป้อมมันไว้นะฮะ แต่ว่าอากัสผมเล่นหนักเลย ทีมเราจะออกไปทางอึดๆนิดนึงนะครับมีอากัสนะอมตะ แต่ว่าอากัสจะเล่นเป็นหรือไม่เป็นนี่อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม นะ เราจะยังไงดี ตรง ตรงตรงกลางตรงนี้เงียบนะอันตรายนะผม ครับผมมือมือขึ้นสีแดงแล้วตอนนี้ stack มาแล้ว buff ก็มาด้วย แล้วเก็บ stack ตามไปก่อนโอ้โหข้างบนอื้อซ่าเลยครับอื้อซ่าเลยเอาไงดีครับผมถ้าวิ่งเข้าคงจะแตกหมดไหมลองดูดิ มีใครไหมมีใครไหม อะไรอะไรนี่แทงดึงกลับมาแทงยับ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 แตกครับผมเรียบร้อย แล้วเราก็ถอยครับผม กลับไปหาฟาร์มครับผม อย่าไปเสียเวลาเยอะตรงนี้ เออแล้วก็ฟาร์มต่อไปไงล่ะ ฟาร์มแล้วก็โยกเลนโยกเลนก็ไปเคลียร์เลนไปกันเลนอะไรอย่างงี้อยู่อย่างงี้แหละ มันวิ่งเร็วไงด้วยความที่ด้วยความที่ว่าจูล่งวิ่งเร็วเนี่ย มันเป็นตัวที่เก็บเลนได้เร็วนะครับ โอเค
Tranquil as a poem, but raging within.
แทงแทง ตอนนี้ศัตรูน่าจะเริ่มมาออแถวนี้แล้วอ้าวอะไรเพื่อนใจเย็น อ่าเพื่อนเราโดนดักว่ะอันตีเข้าเลยครับผมช่วยเพื่อน เอาไงละเอาไงละดึงกลับมาไปไหนนี่สับแตกหมดแล้วครับผม เรียบร้อยสวยงามครับผม ดักเพื่อนเราสองคนเราก็จัดคืนได้หมดเลยครับถ้าเมื่อกี้เราไม่ช่วยก็คงจะแตกละเฟรนลินนะ อาลูครับอาลู อ้อมก่อนอ้อมก่อน อะไรโอ้อะไรอะไรดึกกลับมานี่แทงแตกครับผมเอ้ยดาบเขียวมาแล้วดาบเขียวเรามาแล้วนี่แทงเข้าไปอีกทีนึงแตกครับผมเรียบร้อย เป็นไงโคตรโคตรแบบมี impact มากๆเลยตอนนี้เป็นช่วง timing แล้ว อะไรอะไรเอา ulti แล้วนะ ulti แล้วนะพุ่งใส่ดึงงัดกลับมาเรียบร้อยครับจิ้มแตกโดนจิ้มแตก งั้นขอ buff เลยแล้วกันนะครับผม
Army to
ร้อยสวยงาม
Attack the Lord.
เนี่ย Impact มันมา Impact มันมาไอ้หนูเฮ้ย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 ตีตีแตกเหมือนเดิมขี้ขึ้นเมื่อกี้ขี้แตกแรงมากเลย ไหลลงเป็นน้ำเลยเชียวเฮ้ยเกือบ <laughs> ถ้าโดนเมื่อกี้ก็คือเรามีโอกาสตุยแน่นอนครับผมอยู่ใกล้กับกำแพงเกินไป
Only the fearless heart
มัน skill ใส่กำแพงแล้วจบเลย
heavens.
อ้าวอ้าวโอเคโอเคอากัดเข้าแล้วตีเลยครับผมรีบฟาร์มเอาหลอดให้ได้เอ้ยเอ้ยแทงเข้ามาโอเคได้หลอดแล้ว
Ally has
ตีไปเพื่อนเข้ามาแล้วแล้วแล้วเข้ามาแล้วมาแล้วแล้วมาแล้วนี่นี่ได้แล้วได้เพื่อนได้หนึ่งแล้วเร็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 วต่อเลยต่อเลยต่อเลยเอ้าอะไรวะ <laughs>
An enemy has been slain.
เอา เอาขอ buff แล้วกันนะครับผมได้ buff ก็จะแรงขึ้น
Your team destroyed a turret.
เราเสียหลอดตอนนี้ผมไล่กินเลนแถวนี้ก่อน
Team destroyed a turret.
มันเปิด vision ก็ช่างมันไม่ได้สนใจหนีได้อยู่แล้วมี ulti นะ ulti จะมาแล้วนะเอาไปเลยไปเลยเพื่อนแตกก็ดีว่าลืมดู
You have been slain.
โอ้ว้าวฟาร์มฟาร์มครับผมแต่มันเริ่มมาป่วนป่า รออย่างเดียวแล้วจะฉันรออย่างเดียว
Nothing scares me, not even death.
ประตูตอนนี้ผมเห็นลิเลียอยู่ตรงกลางอ่ามีสามตัวใช่ไหมอยู่ตรงกลางสองสามตัวนี่แหละมันยังไม่มันยังไม่ครบทุกตัวเฮ้ยเดินมันเดินไปปิดแล้ว
Your whole
ครบแล้วครบแล้วเห็นแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วมามานี่ไปไหนมาไหนมานี่มานี่ปันปันเรียบร้อยแตก <laughs> เอาต่อนั่นไงนั่นไงนั่นไงไปแล้วโดนไปแล้วโดนหนีแล้วรู้โดนหนีแล้วมา
Request backup. Okay.
อืมเอาหลอดอีกสักรอบเป็นจะเป็นไรฮะมาอืมได้หลอดแล้วป่ะ
An ally has slain Lord.
Nothing scares me, not even death.
อืมแทงแตกทีเดียวเห็นไหมโคตรแรงอะไรอะไรอะไรบาดังอะไรบาดังนี่ดูดิใครจะเร็วกัน
Within.
ลิดหมัดดาวเหนือไม่ใช่ไม่ใช่เดียวหมัดเพกาซัส <laughs> หมัดหมัดเพกาซัสรัวๆโอ้โหโอ้โหอุ้ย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 เอ้าโดน burst
Could have done more.
แรงอยู่นะโดน burst แรงดูซิว่าจะจบไหมครับผม เพื่อนเล่นในป้อมแล้วไหม เออ เออ เข้ามาแล้วเพื่อน สวย สวย เออ แตกระเบิด ตุ้ม เออผลักอีก โอ้โห จังหวะโคตรสวย นั่นแหละ เรียบร้อย ชนะไป ดูสกอร์ครับผม อืม
Victory!
Victory Epic Comeback เอ็ม วี พี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ